นี่เป็นคู่ผสมมาเลเซีย
ฮูปังรอนกับเฉิงซุยหยินนะฮะของไทยเป็นเดชพลกับทางสุพิศราเพียวสัมพรานนะครับ
บาสกับเฟรมนะครับ
รอบ quarter final นะ เฉิงซุยหยินเสิร์ฟครับของมาเลเซีย ขึ้นฟาดทีเดียวนะจบ มีโอกาสได้บุกแล้วครับ เดชพล ฟาดอีกครั้งหนึ่ง เฉิงซื่อหยินยังบล็อกมาได้ ลูกนี้พลิกไปได้ครับสุพิศรา กระแทกยับหน้าเน็ตลูกนี้น้ำหนักดีครับ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับกระแทกโดยโฟร์แฮนด์ ลูกพลิกเน็ตไปได้ฮะ โฉบมาเร็วจริงครับสุพิศราเพียวสัมพราน
ยากหน่อยครับกดแบ็คแฮนด์จะ กดให้ฝังแต่ว่ามัน ติด8 game point เลยครับ
โอ้โหตีเขาใส่ตัวสุพิศรา
ถอยไม่ทัน
ครับตีเขาใส่ตัวเฉิงซุยหยินนะ ชนะไปก่อนในเกมแรก 21-12 นะฮะ ชวนเล่นหน้าเน็ตแล้วโฉบมาในวันนี้ยังกดไม่ได้ ฟาดในแรกเอากลับไปไม้ที่3ครับ ยังอยู่ ฟาดอีกทีหนึ่ง ซ้ำเลยแต่ว่าเฉิงซิงอยู่โอ้โหคราวนี้งัดมาลอยหน้าเน็ตเดชพลรอยอยู่แล้วครับ
โอ้โห สุพิศราหลอกดีครับหลอกเหมือนจะฟาดแต่ว่าหยอดนะครับนี่ครับเงื้อเหมือนจะ ฟาดแล้วหยอดเนี่ยมันดีตรงนี้ครับ ทำให้เดชพลได้เข้ามาอัดเต็มๆ เกมนี้นี่ดู น่าจะขาดเลยครับ
ฟาดเร็วมากนะเดชพล
ยอมครับ ขณะนี้สารภาพครับเพราะ ไปดักอยู่หน้าเน็ตแล้วครับ ทางเฉิงนั้นไปดักอยู่หน้าเน็ตแล้ว
โอ้รับกลับมาดีแล้วพลิกโฉบเข้ามาหน้าเน็ตเร็วครับแต่ เฉิงซื่อหยินของมาเลเซียก็เหนียวเหมือนกันครับแต่ว่าเจอเกมเร็วไม่ไหวครับ
ตรงนี้สุดลงไปทั้งคู่เลยนะครับ <laughs> ดู มีทั้งเซฟกระชากไปหลังนะครับคู่ของไทยแล้วเนี่ยครับ โอ้ทดสอบประสานจังหวะบางที เดชาพลอยู่ข้างหลังนี่พุ่งมาข้างหน้าเร็วมาก
ครับ
โอ้โห
จังหวะเข้าออกคู่ของไทยยังทำกันได้ดีฮะ
แต้มนี้พยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับ มาเลเซียสุดท้าย เจอจังหวะโอ้โห สอดประสานกันได้ ยอดจริงๆ
นี่ครับสุพิศลา กดจังหวะแรกแล้วฮูบังรอนรับมา โอ้โหรับลูกนี้ รับด้วย forehand cross-court โยนมาหลัง ไม่ทันกับฮูบังรอนกับ ทางเฉิงซื่อหยินนะ
กระตุกดูครับดูกระตุกสะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือมาในน้ำหนักเป๊ะเลย match point แล้วครับ5 match point
จบเลย
<laughs> ได้ลูกหนักๆครับ บินขึ้นไปฟาดลงมา2เกม2-0 เกมครับ
ก็เป็นว่าคู่ของเดชพลโพรานุเคราะห์กับสุพิศราเพียวสัมพรานั้นเอาชนะไป2เกมรวดครับ 21-12 21-15 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปลุ้นเหรียญทองกันต่อครับ